Every single day.
สวัสดีครับผมเป็นหนึ่งครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับหมู่บ้านเดี่ยวนะครับหมู่บ้าน KC General นะฮะถนนบางพลีตำหรุนะครับ หลังนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ
Something great. That's my way.
ครับบ้านหลังนี้นะครับเนื้อที่นะครับ84ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับ324ตารางเมตรนะครับ4ห้องนอนนะครับ3ห้องน้ำนะครับอันนี้ครัวบิ้วอินนะครับเราตกแต่งใหม่นะฮะนี่นะครับ
That's my way. That's my way. That's my way.
Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't nothing, this game ain't nothing. On my way to the top, on my way to the top. I love this money, I love this money. Just set it up.
ครับถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะครับโทรมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับหรือเว็บไซต์นะครับ home168.com นะครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something.